Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามี conversation about occupation สำหรับวันนี้นะคะคำว่า occupation occupation แปลว่าอาชีพนั่นเอง conversation about occupation ก็คือบทสนทนาที่มีการถามและตอบเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ของวันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์เหล่านี้จะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนอาจจะได้เห็นและได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นอาชีพต่างๆ เหล่านี้ค่ะ Student student นักเรียน Farmer farmer ชาวนา Teacher teacher ครู Singer singer นักร้อง Lawyer lawyer ทนาย Driver driver คนขับรถ Barber barber ช่างตัดผม Postman postman บุรุษไปรษณีย์ ก็จะมีคำศัพท์ทั้งหมด 8 คำด้วยกันนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะนำไปใช้ในประโยคของเราได้เนาะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างบทสนทนาถามตอบเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพมาให้นักเรียนได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกัน ตอนแรก listen เป็นการฟังก่อน ฟังภาษาอังกฤษนะคะ ตอนที่ 2 listen and repeat ฟังและอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนตอนที่ 3 จะเป็นการฟังและจะมีการแปลภาษาไทยให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาเกี่ยวกับอาชีพกันเลยค่ะ Let's go!
Hello, I am Lily. What is your name?
Hello, my name is Ben.
What do you do?
I am a student. What do you do?
I am a student too. What does your father do?
My father is a boxer.
What does your mother do?
My mother is a model.
Will you please excuse me?
Certainly. Goodbye.
Goodbye. Hello, I am Lily. What is your name?
Hello, my name is Ben. What do you do? I am a student. What do you do?
I am a student too. What does your father do?
My father is a boxer.
What does your mother do?
My mother is a model.
Will you please excuse me?
Certainly. Goodbye.
Goodbye. Hello, I am Lily. What is your name? สวัสดี เราชื่อลิลลี่ เธอชื่ออะไรหรอ
Hello, my name is Ben.
สวัสดี ฉันชื่อเบน
What do you do?
เธอทำอาชีพอะไรอยู่อะ
I am a student. What do you do?
ฉันเป็นนักเรียน แล้วเธอล่ะ I am a student too. What does your father do? ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน แล้วคุณพ่อของเธอล่ะ ทำอาชีพอะไร
My father is a boxer.
พ่อของฉันเป็นนักมวย
What does your mother do?
แล้วคุณแม่ของเธอล่ะ ทำอาชีพอะไร
My mother is a model.
แม่ของฉันเป็นนางแบบน่ะ Will you please excuse me? ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันขอตัวก่อนนะ
Certainly. Goodbye.
ได้สิ ลาก่อนนะ Goodbye. ลาก่อน ถ้าเป็นประโยคที่ใช้ถามว่าคุณทำอาชีพอะไร จะเป็นประโยคนี้นะคะ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไร เราสามารถจะตอบได้ว่า I am a I am a จากนั้นเติมอาชีพที่เราเป็นตอนนี้ ตอนนี้เรายังเป็นนักเรียนอยู่ เราสามารถใช้คำว่า student student ลงไปนะคะ ในประโยคนี้ได้ ประโยคก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะคะ
What do you do?
I am a student. ตอนนี้คุณครูเป็นคุณครูอยู่นะคะ ถ้ามีคนมาถามว่า What do you do? ครูก็สามารถตอบได้ว่า I am a teacher. I am a teacher. สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกฝนและใช้ประโยคในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ